ไปกินนม
ไม่
มันดึกแล้วจะมาหิวข้าวอะไรก่อน
ไม่อยากกินนม มันเบื่อ
ก็รองท้องไป กินแล้วกินอะไรอีก มันจะอ้วน
มันไม่อ้วน
ใครบอกว่าไม่อ้วน
หนู
ใครนะ
หนู
หนู โอ้ ไม่เอาอะ มันจะอ้วน ไม่เอาหรอก พอแล้ว กินเยอะก็อ้วน
อ้วน
มันอ้วน
ไม่อ้วน
เอ้า ใครบอกว่าไม่อ้วน
หนู
อุ๊ย จะมานุงมาหนูอะไรล่ะ
ไม่อ้วน
อ้วน ไม่เอา ไม่เหม็นนะ เหม็นมาก
ไม่อ้วนนะ
อ้วน เขาไม่ให้กินตอนดึก เขาให้นอนได้แล้วตอนเนี้ย
โอ้ย
โอ๊ย อะไร
หิว
ไม่เอา พอลูก กินข้าวต้มมาต้องสามกีบใช่ไหม สามอันหรือเท่าไหร่ สามอัน ข้าวถ้วยหนึ่งกับข้าวต้มสามกีบ บ้าหรือเปล่า
ข้าวต้มไหนก่อน
ข้าวต้มที่เป็นใบตองเขาเรียกข้าวต้มเนาะ เออ มี
กินรอบเดียวเอง
รอบเดียวแต่มึงกินสามอันเว้ยถัง
หนูกินสองอันเนี่ย
อ้าว แล้วใครกินอันหนึ่ง น่ะ ก็เป็นสามอัน
ไม่ใช่ ไม่ใช่ขนาดกิน
ไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่
ขนาดกิน
ไม่ใช่แล้ว เออ เออ พ่อนัดกิน พ่อนัดกิน แม่จะตบมันให้นะ พ่อนัดอะ บ้าหรือเปล่า อยากกินข้าวตอนนี้
หิว
โว เออ
หิว
เออ เอา มันอ้วน แค่นี้มันก็ไม่มีคอแล้วน่ะ